ก่อนเอาปลาข้อก่อนนั่นเร็วเร็ว อันนี้ก็ปลาข้อบอกเคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็ปลาข้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนทันทัน
ทันแน่ ทันแน่ นี่นี่นี่ บอกเคนมาเอาตัวนี้ก่อนตัวนั้นน่ะมันอยู่ในองค์นี่นี่นะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตัวมันลักหนีอีก
เร็ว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  เร็วเร็ว เออ ไป
เอาเอาไปเอาตัวนั้นก่อน
เอาเอาเอา
หนีลงไปหนองอ่ะ
สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง หลังฝนหยุดตกใหม่ๆบ่าวเคนสติ๊กพากันมาเลาะเบิ่งปลาบืนนี่ น้ำ อู้เต็มเบิดเลยฝนบักแฮงนี่จ้ะยามแลง
ไปพวกมึง
ไปบ่ได้บ่ ไปบ่ได้ก็ไปทางนี้ พุ่นพุ่นน้ำไหลทาดๆอยู่พุ่นแนมไปคือจังปลาเล่นน้ำอยู่พี่น้อง แต่บ่าวเคนว่าเดี๋ยวต้องไปจอบก่อนพุ่น อุ้ยนั่นนั่นนั่นบ่าวเคน ว้าดเบิ่งน้ำจะเทือนอยู่พุ่นนั่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นั่นนั่นนั่นพี่น้องเห็นบ่ ปลาเล่นน้ำอยู่นั่นน่ะ อันนั้นบ่าวเคนมันบืนขึ้นแล้วบ่าวเคนบ่าวเคนมันบืนขึ้นแล้วบ่าวเคนไปเร็วๆนั่นน่ะตัวขาวๆพี่น้องเห็นบ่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  จอบก่อนบ่าวเคนจอบก่อน จอบก่อนจอบก่อนนั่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 นบุ้ยพุ่นน่ะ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 แตกสดๆบุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แต่ที่อยู่ไกลๆสติ๊กมักเสียงดัง เวลาตื่นเต้นเลย มันโดดขึ้นเลยเมื่อกี้เห็นบ่พี่น้องโอ้ยกล้องสติ๊กก็ได้ซูมเอา ไปบ่าวเคนสิไปจอบทางปุ่นสติ๊กซูมเอาเด้อ อยู่ใกล้เมื่อกี้นี่จังหวะบ่าวเคนอยู่ไกล ไปหวานใส่บ่ทัน เดี๋ยวไปจอบแล้วพี่น้อง ย่องเอา ทันบ่เนาะ ทันบ่เนาะวันนี้ เห็นบ่เมื่อกี้นี่เห็นมันขึ้นอยู่ได้ ปลาข้อ โดดเลยเมื่อกี้นี่ กินก็หวานใส่เลย ถ้ามันโบทางออกตีนเหเด้อ ตึกตึกตักตักเนี่ย ว้าย
ต้นไม้หลายหน่อยเลย
เออแม่น ต้นไม้น้อยๆเขียวๆไปนั่นน่ะหลาย มันทำให้แหเปิด
ได้ปลาดุกตัวนึง
ฮ่า ได้ปลาดุกฮะดิ เออบ่ทันปลาข้อก็ทันปลาดุก ปลาดุกก็เอา เอามา
โอ้โหโตรุดตัวนึง
บ่ ปลาอย่างดุด
ปลาขอ
ปลาข้อตัวนั้นเลยเนาะ
อืมเห็นโตอยู่ เฮ้ยตัวไหนเอาแต่ปลาเต็มเลย
ปลาอย่าง
ปลาดุกปลาขอ
เอากระจอกหวานเอาเลยแหละ
เต็มเลย
นี่อยู่นี่ก็เล่นขนาดนี้ อยู่นี่ก็มาเล่นขนาดเมื่อกี้เนี่ยมันเห็นมันบ้อนอยู่นี่ เป็นอย่างเดี๋ยวไปจอบใหม่ เอาดิ
กลางคืนคือจะขึ้นมาข้างนา
ขึ้นแล้วบอกเคนเบิ่งมันโดด สวนน้ำตอนนั้นดิ
เต็มเลยมันเล่นอยู่นั่นนะ
ดูดิ
มันมากินลูกป่าไหม
เนาะ เอาไปเอาแนวมาใส่ปะนี่
อยากถึงนี่ครับ
ไปตัวนึงเดี๋ยวค่อยจอบใหม่อีก ปลาดุกนาเด้อจ้ะนี่ตัวเหลืองอ้อยเลยพอน้ำขุ่นเนาะ ไปเอาถุงแยงมาใส่ปะนี่เอาจอบบอนกันต่อจ้ะ มาจอบฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้ก็ บอนดีดีมันจะขึ้นนี่จ้ะ ขึ้นสวนน้ำนี่ มืดฝนเขียวปัดมาบ่
อ๋องาไว้
กิ่งไม้ เต็มเลยวะ กิ่งไม้มันทำให้ตีนแหเปิด อืม อุ้ย ยังบอกบ่บอกบอกเคน ค่อยๆค่อยๆ
ไม่แห่ที่อยู่นอกแห่
อุ้ยผุ่นไฟออกไปแล้วผุ่น อยู่บ่ล่ะค่อยๆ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 บอกเคนมันสิเปิดแห
มันอยู่นอกแห่เด้ตัวนั้นน่ะ
ฮะ
อยู่ตรงนี้เด้แห่ทับมันมาเด้
โอ้ย
มันอยู่นอกแห่เด้
ออกแล้ว
เอาปลาเสื่อมป่ะ
โอ้ยพี่น้องบ่ทันจ้อย น่ะปลามันอยากบืนวะนี่น่ะมันจะขึ้นมาเล่นน้ำมันจะขึ้นมาข้างบนนี่ นี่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  เพื่อสิข้ามไปอีกคลองอีกฟากนึงน่ะ เอาปลาเสื่อมก่อนก็ได้เอ้าโอ้ยเสียดายเนาะ โอเคเนาะมันไม่ได้อยู่ในเห
บริอยู่อยู่ข้างนอก
แค่แบบแค่มันรูดลงมารูดมา
ใช่ ใช่
อืม
มันก็สิค่ำเลยนะบอกค่ำแล้วยอมาตั้งมึงเด้
โอ้ เนาะ
เข้าได้นิ่งๆไง
เข้าเลยน้ำแดงปานนี่ ไปเลาะหวานไปทางพุ่นอีก
แต่มันก็เอา
ประกาศก็สิมืดแล้วพี่น้อง
ค่อยกลับมาเนาะ
เจ้า วันนี้กลางคืนค่อยมาเลาะใหม่
เดี๋ยวกลางคืนที่ติดแล้วบนเนาะ อืม
แตกดีขนาด จังหวะแตกดีเนี่ยค่ะ บ่คือบ่แตก <laughs> มาลุ้นกันมาลุ้นกัน น้ำใหม่ น้ำแดง
น้ำเสียงมากเนี่ย
บ่มีอย่างเลย ตัวนี้ก็หวานไหม โอเคสติ๊กเห็นคือปลาบืนมาเบิ่งดูนี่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 แม่นบอกเคนบอกเคนของแท้เลยบอกเคนอันนี้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสติ๊กเห็นน้ำสะเทือนอยู่นี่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  นี่นี่ไงปลาดุกบอกเคนสองตัวบ่นี่ตัวเดียว
ปลาปลาช่อน
นั่นปลาข้อปลาข้อเอาปลาข้อก่อนเอาปลาข้อก่อนนั่นนั่นดู อันนี้ก็ปลาข้อบอกเคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็ปลาข้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนทันทัน
ทันแน่ ทันแน่ นี่นี่นี่
ทัน
โอเคมาเอาตัวนี้ก่อนตัวนั้นน่ะมันอยู่ในองค์นี่แหละนี่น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 ะ
เดี๋ยวเหก่อนตัวมันลักหนีอีก
เร็ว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  เร็วเร็ว เออ ไป
เอาเอาไปเอาตัวนั้นก่อน
เอาเอาเอา
หนีลงไปหนองอ่ะ
ฉันตึกว่าน้ำมันดึกดักดึกดักดึกดักอยู่
ฮัน
เฮ้ย นั่น
ฮัน
ของแท้ของแท้
เอาดู
ของแท้
เดี๋ยวมันขึ้นอีกที
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รักษาเห
อันนั้นมัน
แต่เอาเอาเหตุขวบไปเลยเนี่ย
แม่ นี่นี่มันอยู่หนองนี่แหละเราคิดไล่มานี่เมื่อกี้นี่มันมาไล่มาเล่นมานี่ คุบบ่ทันอ้าฉันนึกอึ้งว่าตัวเดียวมาเลยสอง นี่แหละ มันขึ้นยังพี่น้องมึงช่วยกันเด้อ มันยังอยู่หนองนี้ได้เนาะ
อยู่หนองนี่แหละ
มันยังไม่ได้ขึ้นไปพุ่นบ่
อืม
เอางมมาหนอง หนองบวกควาย
ควาย ใส่แล้ว
โอ้ย เบิ่งซอยกันพี่น้องไปหน้าไปหลัง เบิ่งซอยกัน
นี่นี่ เดี๋ยวแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว อืม เอ๊ะหลี นี่
ชักข้างบนให้จะก็ขึ้นแล้วก็บ่จ๋า
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
เดี๋ยวถึง
อืม
นั่น
โอ้ปลาขึ้นขนาดเลย
พาขึ้น
อืม
ทุกคน
บอกเคนสั่งเฮอยู่ติ๊กเหลือๆมาเอาดึกดักดึกดักดึกดักอยู่ อืม สั่งเฮนั่นก็บ่แล้วบ่เคนก็ได้ ไปทางพุ่นบ่เคนบัดนี้ผมให้ทางบ่ผมแล้วค่อยไปให้ หลังเมื่อกี้นี้ ให้นาพี่น้องให้นาเก่า อืม ถ้ามันบ่ดิ้นบ่ลอยดูลุรัดมาเมื่อกี้สติ๊กก็บ่เห็นได้ โอ้หอยขี้กระต่ายก็ออกขนาดนี่ดิ นี่นี่นี่ออกจากไงเลยจ้ะนี่ดิ
เดี๋ยวคิดว่าแตก
สางก้อนสางก้อน รุ่นไปนำกันพี่น้อง ทางนี้ดีมีบ่ นี่หนองน้ำนะบอกเค้นเบิ่งดู โอ้ เมื่อกี้เนี่ยมันลอยมาน้ำแบบนี้ได้ มันขึ้นจากนี่แหละจ้ะเนาะเพิ่นสิลงไหนได้เมื่อกี้นี่เนาะ
ให้มันขึ้นทางผูกทางขึ้นน้ำไอ้นั่นดีกว่า
โอ้มือแรงอย่าไปทั่วทุ่งนาเบ่เลยแบบนี้ฮะพอน้ำเต็มทุ่งนาแล้ว นี่นี่นี่น้ำขุ่นๆบอกเค้นให้นี่ มันสิมืดแล้วพี่น้อง กองผูกมุมในผูก
พูดถึงน้ำครับ
นั่นแหละ เสียงน้ำตูนก็ได้ เสียงเกิบก็แอดแอดอยู่ หวานมั่วรถ เผื่อมันมาเล่นแถวนี้
ยาวไปนี้
<coughs> ตามปลาตามปลา น้ำแดงขนาด แดงเพราะหยังเพราะว่าตรงข้ามนี้นาเพิ่นเลี้ยงควาย หอยตีนควายเพิ่นลุยเด้
มันมีปลาเล่นกับเป็นพูดได้
เนาะ มีอย่างเนี้ย
บ่มี
บ่มีเนาะ
ปลาไปเล่นมุมพุทธ
บ่มี บ่มีในย่างมึงตามให้นาแบบนี้ก่อนเผื่อปลามันขึ้น
อย่างนี้นะ
แล้วค่อยไปจุดพุ่นเนาะ จุดแรกที่เฮาหว่านแหนะ มาโอ้ยนี่กระบอนนี่บ่เคนตอนหน้านี่ก็ แต่ไปพูดก่อน ตรงน้ำตูนผูก มืดอะไรแบบนี้ ตอนมาหาโมงกว่าแล้วจ้ะ แสงมืดแล้วบัดนี้โอ้ยบึงยุงในหลังมึงสาวติ๊กน้องตีสาวติ๊กไง นี่แม่ ตบ ฟาดคักๆสองตัว โอ้ย นี่ดีบ่ขึ้นบ่ น้ำหลายโพดเห็นมันอยู่บ่ล่ะ ถ้าขึ้น ทันหยังบ่เนาะ ต้นไม้ความหลายอ่ะ
ทำต้นไม้
อืมถ้าบ่ทันก็บ่ทันนำต้นไม้มันหลายเนาะ
ออกเขาบอก
ค่อยๆค่อยๆ
ออกมัน เหยียบบ่ทัน
ออกแล้วบ่ คนหวานแหสิรู้ปลาเด้เนาะ
เออ
มันสิดิ้นตักตึกตักตัก ทันแน่ ลุกขึ้นมา
ออกแล้วเหรอ ตีเกียบบ่ทันเลย
โอ้ทันดอก
โอ้ทันดี รอดวางขาให้ตีเกียบอยู่
เออบ่ทันบ่ทัน
อยู่ต้นใบไม้นี่พอดี
เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ เห็นพุ่นพุ่นพุ่นเห็นน้ำติงบ่ผู้ผู้ข้างหน้าผู้ เห็นบ่บอกเห็นนั่นน่ะ นี่นี่นั่นน้ำติงอยู่นี่นะ นั่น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 เห็นบ่ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่เห็น ในกล้องเห็นอยู่ได้ นี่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 
ใกล้ๆกว่า
เออนั่นดิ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 นั่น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 
ใช่
ป้า ป้าแล้วเอานั่นนี่นี่นี่มันลอยอยู่นั่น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  นี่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 ในหัวหญ้านี่จักบุลูนี่ดิ นี่นี่ในหัวหญ้านี่แหละ เออนั่นแหละ
ใช่อย่าสอบแล้ว
จัก
ปลาเข็งเหรอ
บ่รู้ ปลาล้านเปอร์เซ็นต์
ปลา
ที่เห็นมันลอยแล้ว
ปลาอะไรแบบ
เออ ลอยหัวดุกดักดุกดักดุกดักมา
ปลาอะไรก่อน
ความมืดแต่ว่าเห็นความสั่นไหวของน้ำ ห้าวเลยค่อยๆ ทันบ่ล่ะ
อยู่ข้างเหอยู่เนี่ยมันคือปลาอะไรถ้ามันเป็นปลาน้อยมันก็ รอด มันเป็นปลาอย่างไร
มืดและแสงระเบิดพอดีบ่ได้เอาติดไฟมาบัดนี้
โด บ่ดูแล้ว
ห้าวรถวะสติว่า ค่อยๆลูดมา หรือว่าอย่างงมบ่เพราะว่ามันหยาหลาย
ยาก
กบกับห้องเนาะ
มีกบก็บ่ได้เนาะเจ้าไอ้
จักปลาหยังบัดนี้ ใบ ใบไม้กิ่งไม้หลายหลาย ถ้าเป็นปลาดุกของใครอยู่ได้เนาะ
ใช่
ปลาดุกมันสิพันกับเห พันบ่นอ น่าจะไหม
นี่เดี๋ยวใบไม้
เออ ค่อยๆยกขึ้นมาเบิ่งดิ เออบ่ทันอีหลี จักปลาหยัง มืดแล้วพอดีแบบนี้ บ่เห็นหยังแล้ว พากันกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะมันมืดเลยบ่ได้เอาไฟไปบอกเคนว่าเดี๋ยวค่อยเอาไฟไปใหม่
ใช่นี่
ปลากำลังขึ้นเลย
นี่สี่ตัวปลาช่อนสองตัวปลาดุกตัวนึงปลาเสื่อมตัวนึง หมานคักหมานแต่ตั้งแต่มันขึ้นทุ่งนาเลยนะ
เออ ไปแป๊บเดียวนึงเนาะไปแล้วก็มืดพอดี
อืม เตรียมเองไปไปเลาะเบิ่งเสร็จใส่เขาเกงขาสั้นลงไป
เออ
ดีแต่เอาติดเหไว้ กับเขาอันนี้ไปเลาะเบิ่งปลาบืนอยู่แล้ว
แมน
หมานหมาน
มานคักเอาซะเลยกะ
มื้อเล่มื้อเล่ถ้าว่าได้ไปอีกก็สิอาจจะมีเคลียร์พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อเช้าแต่ตอนนี้เอา
แมน สิเอาปลาไปขังก่อนบัดนี้
ใช่ไว้ทำนี้ก่อนครับ ฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า